สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลงโปรแกรมตัว WordPress กันนะคะ ซึ่งตัว WordPress ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโปรแกรม ซี เอ็ม เอส นะคะหรือว่า Content Management System นั่นเองนะคะ โดยโปรแกรมนี้ก่อนที่เราจะลงเนี่ยค่ะ เราจะต้องไปทำการสร้างฐานข้อมูลก่อนนะคะ โดยการสร้างฐานข้อมูลก็คือให้พวกเราเข้าไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้ลงไว้เมื่อครั้งก่อนนะคะ โดยพิมพ์นะคะ ไอ พี นะคะ หนึ่ง สอง เจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง จากนั้นก็คลิก Enter นะคะ ก็คือจะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้นะคะ วิธีการเข้าตัวจัดการฐานข้อมูลนะคะ เราจะเข้าไปลิงก์แรกที่ชื่อว่า พี เอช พี MyAdmin ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอ username password นะคะ ให้พวกเราใส่ username เป็น root แล้วก็ password แปด ตัวที่เราได้ตั้งไว้นะคะ ในที่นี้ของอาจารย์จะเป็น username เป็น root username เนี่ยจะเป็น root ทุกคนเพราะเป็นค่าที่ระบบมันตั้งมาให้นะคะ ส่วน password ของอาจารย์จะเป็น หนึ่งถึงแปด นะคะ เมื่อใส่เข้าไปแล้วให้คลิกที่ go ค่ะ จะเข้าสู่หน้าจอของตัวจัดการฐานข้อมูลนะคะ ซึ่งวิธีการสร้างฐานข้อมูลนะคะ ก็ให้พวกเรามาที่คอลัมน์ด้านซ้ายมือนะคะ พวกเราจะเห็นคำว่า new new ในที่นี้ก็คือว่าจะเป็นการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาใหม่นะคะ ให้พวกเราคลิกคำว่า new นะคะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอ database นะคะ database หน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นการหน้าจอรวมของฐานข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะคะ ในความเป็นจริงนะคะ อาจจะมีฐานข้อมูลหลาย ๆ ตัวก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้นักศึกษาอาจจะมีแค่ฐานข้อมูลที่มันเป็นฐานข้อมูลของพวกระบบนะคะ เราจะสร้างฐานข้อมูลนะคะ ก็คือตรง create database ตรงนี้นะคะ ให้พวกเราสร้างฐานข้อมูลที่ชื่อว่า my shop นะคะ M Y S H O P นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อฐานข้อมูลหรือที่ที่เราเก็บข้อมูลของเรานั่นเองนะคะ ส่วน collection ตรงนี้นะคะ ให้พวกเราเลือกเป็นเลื่อนลงมานะคะ ตัวก่อนรองสุดท้ายนะคะ ยู ที เอฟ แปด เอ็ม บี โฟร์ ตัวนี้ Unicode ซี ไอ นะคะ ให้พวกเราคลิกเลือกตัวนี้นะคะเมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่ create ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อคลิก create เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ สังเกตว่าด้านข้างของเรา มันจะมีชื่อฐานข้อมูลที่ชื่อว่า My Shop ที่เราได้ตั้งไว้เมื่อสักครู่แล้วนะคะ แล้วก็ในเมนูด้านบนนะคะ มันจะแจ้งตัวโปรแกรมอะค่ะ จะแจ้งว่าตอนนี้เราทำงานเซิร์ฟเวอร์ localhost นะ แล้วก็ทำงานกับฐานข้อมูลที่ชื่อว่า My Shop นะนะคะ ซึ่งฐานข้อมูลตัว My Shop ตัวนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ตารางที่อยู่ในฐานข้อมูลตัวนี้มันจะถูกติดตั้งพร้อมกันกับตัว WordPress ที่เราได้ติดตั้งนะคะ ที่เราได้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องของเรานะคะ ในลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรม WordPress นะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาค่ะ ให้พิมพ์คำว่า th นะคะ wordpress dot org นะคะ พิมพ์เข้าไปจากนั้นให้พวกเราคลิก enter ได้เลยนะคะ พอ enter เข้ามาเนี่ยค่ะ เราก็จะพบสู่หน้า WordPress ที่เป็นภาษาไทยนะคะ ตัว WordPress ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ซี เอ็ม เอส นะคะ หรือตัวบริหารจัดการฐานจัดการข้อมูลนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้โค้ดหรือโปรแกรมทั้งหมด แต่พวกเรามีความจำเป็นที่จะรู้ว่าระบบมันทำงานแบบไหน แก้ไขแบบไหนนะคะ แล้วก็เราจะสามารถจัดการระบบได้อย่างไรนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้พวกเราเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ เขาก็จะอธิบายว่าตัว WordPress ตัวนี้มันมีฟีเจอร์หรือโปรแกรมอะไรให้เราบ้างนะคะ ข้อดีข้อเสียต่างๆ ทำไมเราถึงต้องเลือกใช้ตัว WordPress นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ พวกเราจะเห็นคำว่าดาวน์โหลด WordPress ตัวนี้ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ให้พวกเราเลือกดาวน์โหลดได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ โปรแกรมก็จะถามว่าให้เราดาวน์โหลดไว้ที่ไหนนะคะ ในที่นี้อาจารย์จะติดตั้งไว้ที่ดาวน์โหลดไว้ที่เดสก์ท็อปนะคะ หลังจากนั้นคลิก Save ค่ะ รอสักครู่พวกเราจะสังเกตด้านล่างนะคะว่าจะมีการดาวน์โหลดมาเก็บไว้แล้วนะคะ หลังจากที่พวกเราได้ดาวน์โหลด WordPress มาแล้วนะคะ อยู่ในหน้า Desktop ให้พวกเรานะคะทำการ Copy โฟลเดอร์นี้ก่อนนะคะ คลิกขวานะคะ Copy นะคะ Copy ไปไหน Copy เอาไปไว้ที่ Drive C Drive C ในที่นี้ ถ้าใครได้ลงโปรแกรม AppServ ในวิดีโอที่แล้วนะคะ พวกเราจะเปิดเข้ามาใน Drive C แล้วจะสังเกตว่ามันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า AppServ นะคะ เพิ่มขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ ให้พวกเราดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ AppServ นี้นะคะ ในโฟลเดอร์ AppServ นะคะ มันก็จะมีโฟลเดอร์ที่เก็บการตั้งค่าของเว็บเซิร์ฟเวอร์ของฐานข้อมูล รวมไปถึงการ compiler ของภาษา programming หรือภาษา พี เอช พี ที่เราจะใช้นะคะ แต่ในที่นี้โฟลเดอร์ที่เราจะเก็บงานทุกงานทุกไฟล์นะคะ เราจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ World Wide Web อันนี้นะคะ ให้พวกเราคลิกเข้ามาในโฟลเดอร์ World Wide Web นะคะ แล้วทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ค่ะ คลิกขวานะคะ สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า shop นะคะ shop นะคะ สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า shop นะคะนะโฟลเดอร์นี้นะคะ จากนั้นนำไฟล์ WordPress ของเรานะคะ ที่เราได้ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ นำมาวางไว้ในโฟลเดอร์ shop นี้นะคะ หลังจากวางโฟลเดอร์เสร็จแล้วเนี่ย ให้พวกเราทำการแตก zip ไฟล์นะคะ แตก zip ไฟล์ก็คือคลิกขวานะคะ คลิกขวาแล้วก็อันนี้คือแล้วแต่นะคะว่าใครจะใช้ตัว zip ไฟล์เป็นนามสกุลอะไรนะคะอ่าพอคลิกขวาเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะเลือกทำการแตกไฟล์นะคะ ใครจะแยกไฟล์ที่นี่เลยก็ได้ หรือใครจะแยกไฟล์เป็นโฟลเดอร์ก็ได้ แต่ในตรงนี้อาจารย์จะเป็นแยกไฟล์ไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าเราได้สร้างโฟลเดอร์ shop ไว้แล้วนะคะ ก็เลือกคลิกที่แยกไฟล์ที่นี่นะคะ รอสักครู่นะคะ อ่าทีนี้ หลังจากที่เราทำการแตก zip ไฟล์ออกมาแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นโฟลเดอร์อะไร มันก็จะแตก zip ไฟล์ให้มาเป็นโฟลเดอร์ชื่อว่า WordPress เสมอนะคะ ซึ่งในนี้มันก็จะมี ตัว ไฟล์นะคะสำหรับการ install นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราทำการแตก zip ไฟล์เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการติดตั้งตัว WordPress อันนี้ลงไปในเครื่องของเรานะคะ ทีนี้ให้นักศึกษาทุกคนกลับไปที่เว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะคะ เว็บเบราว์เซอร์นะคะให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์คำว่า หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง เข้าไปนะคะ slash นะคะ slash ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราได้สร้างขึ้นมา ชื่อโฟลเดอร์ที่เราได้สร้างขึ้นมาก็คือ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า shop ใช่ไหมอ่าโฟลเดอร์ชื่อว่า shop นะคะ จากนั้นคลิก enter เลยค่ะ enter ลงไปนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตว่าในโฟลเดอร์ shop ของเรานะคะ ก็จะมีโฟลเดอร์ WordPress ที่เราได้แตก zip ไว้แล้ว ก็คืออันเดียวกันกับในโฟลเดอร์นี้นั่นเองนะคะอ่าทีนี้กลับมานะคะ อ่าทุกคนเข้ามาที่ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง เข้าโฟลเดอร์ shop ที่ได้สร้างไว้นะคะ แล้วก็จะเห็นตัวโฟลเดอร์ WordPress นะคะ ที่ทำการแตก zip แล้วนะคะ ให้พวกเราคลิกไปตัวที่แตก zip ได้เลยก็คือโฟลเดอร์ WordPress ตัวนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนเตรียมการติดตั้งนะคะ ทีนี้จะเข้าสู่หน้าจอให้เราเลือกภาษาในที่นี้ใครถนัดภาษาอะไรเลือกได้เลยนะคะ มันจะมีภาษาไทยให้เราเลือกด้วยนะคะ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะติดตั้งเป็นเมนูภาษาไทยนะคะ จากนั้นคลิกต่อไปค่ะ รอการติดตั้งสักครู่นะคะ ต้องทำตามขั้นตอนนี้นะคะ พอถึงหน้าจอนี้นะคะ เขาจะแจ้งว่า เราจะต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่เราจะทำการติดตั้ง อันดับแรกชื่อฐานข้อมูล ชื่อฐานข้อมูลในที่นี้ก็คือเป็นชื่อ My Shop นั่นเองที่เราได้สร้างไว้ในตัว พี เอช พี MyAdmin ก็คือฐานข้อมูลเราชื่อว่า My Shop นะคะ จากนั้นชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูล ชื่อคนใช้ฐานข้อมูลก็คือ root r o o t รวมไปถึงรหัสผ่านที่เข้ามาใช้ฐานข้อมูลนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งถึงแปด นั่นเองนะคะ รวมไปถึง host ตัวนี้ก็จะเป็น local host นะคะ ส่วนข้อห้าเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ จากนั้นคลิก เริ่มทำงานได้ก็คือปุ่มนี้นะคะ ชื่อฐานข้อมูลในที่นี้ให้เราใส่เป็นชื่อฐานข้อมูลที่เราตั้งก็คือ My Shop นะคะ ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลหรือชื่อผู้ใช้งานระบบก็คือ root นะคะ รหัสผ่าน แปด ตัว ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่เราเข้ามาในฐานข้อมูลตัวนี้นะคะ โฮสต์ฐานข้อมูลชื่อ localhost คำเติมหน้าตารางตรงนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ ในที่นี้ให้พวกเราใช้ตัว default ก็คือ ดับเบิลยู พี underscore ไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ใช้ตัวนี้ จากนั้นคลิกปุ่มส่งค่ะ ปุ่มส่งเสร็จแล้ว ทีนี้มันก็จะตรวจสอบว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่ถูกต้องไหมนะคะ จากนั้นให้พวกเราคลิกปุ่มเริ่มการติดตั้งได้เลยนะคะ เริ่มการติดตั้งในที่นี้นะคะ ในเบื้องต้นนะคะ มันจะให้ตัวระบบอะค่ะ จะให้เราทำการเซตค่าในเบื้องต้นก่อน แต่ว่าค่าตรงนี้เนี่ย เมื่อเมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะแก้ไขภายหลังได้ ชื่อเว็บนะคะ ในที่นี้ให้พวกเราใส่เข้าไปก่อนก็ได้ค่ะว่า ร้าน ค้า ออนไลน์นะคะ ชื่อผู้ใช้งาน ชื่อผู้ใช้งานในที่นี้ก็คือว่าจะเป็นชื่อของแอดมินที่เข้าไปในระบบนะคะ ในที่นี้อาจจะตั้งเป็นชื่อจริงที่เป็นภาษาอังกฤษของพวกเราก็ได้ หรือตั้งเป็นคำว่าแอดมินก็ได้จะได้จำได้ง่ายๆนะคะ ในที่นี้อาจารย์จะตั้งชื่อ ผู้ใช้งานเป็นแอดมินนะคะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านเนี่ยมันก็จะแจ้งว่าถ้าเรากรอก หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ A B C D อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแจ้งว่าไม่ปลอดภัยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราก็ต้องตั้งนะคะ password ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยอาจจะมีการสลับ ตัวเลขตัวใหญ่ มีเครื่องหมายอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ อย่างของอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นตั้งอันนี้แล้วกัน เพราะอยู่ในเครื่องเราไม่ไม่ค่อยปลอดภัยก็ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ อ่า ทีนี้นะคะ มันก็จะถามว่ารหัสผ่านที่เราตั้งเนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะ เรายินดีที่อ่า ตั้งรหัสผ่านนี้ไหมนะคะ อาจารย์ก็ยืนยันการใช้งานรหัสผ่านเดิมนะคะ ส่วนอีเมลก็ใส่เป็น อ่า อีเมลของเรานะคะ อืม ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องติ๊กนะ ถ้าติ๊กเนี่ยมันจะทำให้ Google Search เราไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ปล่อยว่างไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นคลิกที่ติดตั้ง WordPress ได้เลยนะคะ รอโปรแกรมสักครู่นะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึง ในที่นี้นะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะถามเราว่า อ่าเราจะติดตั้งระบบสำเร็จแล้วนะ และทีนี้เนี่ยค่ะ ชื่อผู้ใช้งานของอาจารย์ตั้งเป็นแอดมิน รหัสผ่านก็คือที่อาจารย์ได้ตั้งไว้นะคะ อันนี้ก็ ปิดไป เพราะว่าใช้ชื่อเดิมเยอะมากนะคะอ่าทีนี้มันก็จะบอกว่าเนี่ยพอถึง step นี้แล้วเนี่ยในเราในฐานะที่เป็นเจ้าของเว็บหรือแอดมินมันก็จะถามว่าให้เราเข้าสู่ระบบเลยหรือไม่นะคะในที่นี้ให้พวกเราสามารถคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ ชื่ออ่าทีนี้มันก็จะเข้าสู่หน้าจอของการล็อกอินของ แอดมินหรือผู้ดูแลระบบนะคะ ตรงนี้อาจารย์ที่ได้ตั้งไว้นะคะ คือจะเป็นแอดมินนะคะ ส่วน password เป็น ที่ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็บันทึกการใช้งานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พวกเราเข้าสู่ระบบนะคะ คลิกปุ่มนี้นะคะ คลิกเข้าสู่ระบบ รอระบบสักครู่นะคะ ปิดตรงนี้ไปก่อนนะอ่าทีนี้เราถ้าใครเข้าถึงหน้านี้แล้วเนี่ยแสดงว่าทำถูกต้องแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยไอตัว WordPress ที่เราที่ได้ติดตั้งลงมาแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าในฐานข้อมูลเนี่ยหลังจากที่เราได้สร้างแค่ ชื่อฐานข้อมูลนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าพอติดตั้งระบบเสร็จแล้วเนี่ย ตัวตารางข้อมูลที่ใช้เก็บระบบ WordPress ของเราทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ให้พวกเรากลับไปที่ตัว พี เอช พี MyAdmin นะคะ ลองไปคลิกที่ Database My Shop ดูหรือคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ จะสังเกตว่ามีทั้งหมด สิบสอง ตารางนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะสร้างความสะดวกสบายให้กับเรามากยิ่งขึ้น คือเราไม่ต้อง สร้างฐานข้อมูลเอง ไม่ต้องสร้างตารางเอง ไม่ต้องเขียนโค้ดในการเชื่อมข้อมูลหรือการดึงข้อมูลใดๆเลย เพราะว่าระบบที่เราได้ติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้มันทำการ config หรือว่าตั้งค่าให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าทีนี้กลับมาที่หน้าควบคุมของพวกเรานะ ในหน้าควบคุมของพวกเราตรงนี้เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดหรือว่าหน้าภาพรวมทั้งหมดของพวกเรานะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เดี๋ยว ขั้นตอนการปรับแต่งหน้าเว็บต่างๆ เดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนพวกเราในวิดีโอถัดไปนะคะ